ผู้กองคอควายเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ว่าลูกน้องของนายพลคนหนึ่ง ไปเจอแกในระหว่างแกถือไมค์ไฟสองหน้า เอ้ยน่ารักดีลูกน้องก็ชิมก่อน
อืม
น้องบอกเอ้ยเด็ดเผ็ดอันเนี้ยเผ็ดโอ้โหส้มตำครกนี้เด็ดสละตีก็เลยเอามาฝากเจ้านาย เอามาให้เจ้านายประเคนให้เจ้านายเจ้านายก็ชอบชอบชอบผู้กองคอควายเนี่ยเป็นสวัสดิการแห่งรัฐนะจ๊ะ
อืม
พอเจ้านายเนี่ยเจ้านายคนนี้ชอบก็ส่งให้เจ้านายอีกคนหนึ่งส่งให้เจ้านายอีกคนหนึ่งส่งให้เจ้านายอีกคนหนึ่งเลขาเจ้านายคนนี้ก็กินส้มตำครกเดียวกันด้วยกับเจ้านายเจ้านายเป็นคนดีไงให้กินส้มตำครกเดียวกันจกกันมาจกกันมาจกมา
อืม
ทีนี้ผู้กองคอควายเนี่ยหลังจากที่เลขาคนนี้เป็นเลขาที่แบบว่าหนุ่มหล่อหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว
อ่า
มีผัวคนเดียวมันจะใช่เราที่ไหน เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้นะคะคุณพี่เขาก็ติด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 ดาวติดดาวติดดาวติดดาวให้อยู่ท่านถึงดาวดาวถึงนี้เลยนะจนแกไปที่คาดผมได้อะจ้ะ เสร็จแล้วผู้กองคอควายเนี่ยก็เลยทีนี้คนนี้เขาต้องไปเยี่ยมโทนี่
อืม
เขาต้องไปเยี่ยมโทนี่ โทนี่เขาก็เลยเขาก็เอาผู้กองคอควายไปบีบนวดโทนี่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้เอาไปบีบนวดเอาไปบีบนวดบีบนวดบีบนวดสุดท้ายก็เลยเป็นที่โปรดเป็นคนโปรดแต่ว่าใจถึงกับว่าปะชดากันเนี่ยไม่มีแรงอ่ะ
อืม เซตแอนเปื่อยยุ่ยอยู่ อืม อืม
ไม่มีแรงแต่ว่าเจ้าเลขาคนเนี้ยเจ้าเลขาอันเนี้ยเป็นคนโปรดของผู้กองคอควายผู้กองคอควายก็เป็นคนโปรดของเจ้าเลขาคนนี้
อืม